วัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูสุพิชาจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ
คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันประสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน ออกเสียงกล้ำกัน คือพยัญชนะตัวหลัก ซึ่งมีพยัญชนะเพียงสามตัวคือ ร ล ว ตัวอย่างที่มีรอเรือควบอยู่ เช่นคำว่า ครู กราบ ใคร
ตัวอย่างที่มีลอลิงควบอยู่ เช่นคำว่า ปลา คลาน กลม ตัวอย่างที่มีวอแหวนควบอยู่เช่นคำว่า กว้าง กวาด คว้า ในการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจน ถ้าออกเสียงไม่ชัดเจน จะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปนะคะนักเรียน
คำควบกล้ำมีสองประเภท ประเภทของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำไม่แท้
คำควบกล้ำแท้คือคำที่พยัญชนะควบกล้ำ คือรอเรือ ลอลิง วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้าผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน ตัวอย่างคำพยัญชนะต้นควบกับรอเรือ ได้แก่ กราบ กริ่ง โกรธ กรอบ ครู คราว ครั้ง ใคร ปราบ เปรียบ แปรง ปรับ พระ แพรว โพรง พร้อม
อย่างคำพยัญชนะต้นควบกับลอลิงได้แก่ กลอง กลับ กลุ่ม คล้าย คลอง ผลิ ผลัด ผลัก ปลา แปลง ปลอม พลอย เพลง ตัวอย่างคำพยัญชนะต้นควบกับวอแหวนได้แก่ กวาง กว้าง กวาด แกว่ง ขวาน ขวัญ ความ คร่ำ คว้า คำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำ แต่จะออกเสียงเฉพาะตัวหน้า ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำไม่แท้ จอ ควบด้วย รอ เช่นคำว่า จริง จะสังเกตว่า จอ ควบกับรอ แต่เวลาอ่านออกเสียงแค่จอในพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น ตัวอย่างคำพยัญชนะควบกล้ำไม่แท้ มีคำดังต่อไปนี้นะคะ เศร้า สี สร้าง สร้อย ทราบ ซับ โครม
นอกจากจะเขียนคำควบกล้ำให้ถูกต้องแล้ว การอ่านออกเสียงคำควบกล้ำให้ถูกต้อง ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันนะคะเด็กๆ สุดท้าย ครูสุพิชามีคาถาเรียนดีมาฝากค่ะ ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตจดจ่อ ไม่เข้าใจใช้ปากถาม ให้นักเรียนกลับไปทบทวนเสมอนะคะ